สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่กับ KPB นะครับ จะมาโชว์ความเกรียนให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าผมเล่นกากขนาดไหน ก็อาจจะแหลกๆมัวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วย เชี่ยอ้าว สายตา PB ผมตัวนี้ คือมองตัวไหนอ่ะ ตัวนั้นโดนเก็บหมดเลยครับ ไม่ใช่ผมเก็บนะ เพื่อนเก็บหมดเลย ยืนตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เห็นเราหรอก เห็นแค่ตูด หวานห้าเผ็ด อาชา แฮบแฮบ อาจจะแอบอยู่ตรงนี้ตัวนึงครับ ปุ้ง ไปแล้วหนึ่งดอก ปุ้ง อีกหนึ่งดอก เฮือกราคาโดดเหรออาจารย์ เชือกเชือกเชือกลุมฟันครับลุมฟัน ตอนนี้มาฉวกเราหนึ่งฉวก เราชนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัดเสียงไว้ ช่วง วายช่วง เฮ้ย help me what the fuck เชี่ย ทั้งหมดก็ต้องคิว 140 ตัวนะครับ ใน ห้องนี้ ตอนนี้ก็ได้ 92 ฝั่งมันได้ 65 ผมคิว 15 ตาย 11 ครับ โอ้โห สูสี สูสีกับคิวมากครับ ตอนตายเนี่ย ตอนนี้เรากำลังลุมอยู่นะครับ มันถือว่ามันเก่งเนาะ มันให้เราลุม ว้าย เชี่ย โอ้ย แย่กันหมดเลย อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ แต่ลองให้เพื่อนผมมาเล่นห้องผมเดเอ้ย เพื่อนผมมาเล่นบ้านผมเด แม่งพากมันชิบหาย ได้แล้วหนึ่งตัว เอ้า What the fuck เชี่ยอะไรวะ ฟันมันแล้วเราตาย โอ้ แมชคิว 4 ตัวไปเลยนะครับ 3 ดิ ฆ่าตัวเองด้วย ฝั่งมันได้ 79 เอ้ย 72 ตัว บุ้ม ไอ้เชี่ยเอ้ย ทำไมไม่โดนวะ แน่ เอาเด ของกูทั้งนั้น 18 ตาย 12 แล้วตอนนี้กำลังคิวกากครับ อย่ามานะไอ้สัตว์เอ้ย พวก ดูเหมือนจะยิงโดนมันนะ แต่มันไม่ตาย สักครู่ ลมจ่อไหม คงไม่เป็นไรแล้วนะ คือร้อนมากเลย เอาลมจ่อ มา อาจจะเข้าไปได้ไหมด้วยก็อาจจะเป็นได้ โดนครับหนึ่งนัด ลอยแล้วริ้ววิววิว ช่วงนี้ก็เงาๆแล้วครับ เรามาเล่นเกมคลายเครียดกันสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจบแมตช์นี้เราอาจจะชนะหรือไม่ก็แพ้นะครับ เราก็ จะ โชคดี โอ้ยทำไมแหลกวะ ถ่ายด้วยแหลก เอ้ย ถ่ายไปด้วย เล่นไปด้วยนี่มันแหลกจริงๆเฮ้ย วัดทับไป ชัวฟัดเอ้ยเอ้ย เอาโหย เสียววับวาบ เสียววับวาบ วายวายวาย เหมือนยิงลูกระเบิดไหมล่ะ เอาดีสัตว์ มึงเกิดมามึงก็ต้องตายตอนนี้แหละ มันตายเราก็ตายนะครับ เพอร์เฟกต์ไหม ก็ผมยัง หาโปรแกรม cast เกมตัดวิดีโอยังไม่เป็นนะครับ ก็ต้องใช้โปรแกรมนี้ถ่ายไปก่อน ไฟเอ้ย โอ้ย โอ้โดนละ โดนละ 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 ใครทักเฟซวะ Fire the hole บูม ไม่ได้สักตัวครับ หนึ่งตัวครับ แต่ไม่ตาย เอ้ย ไม่โดนหัว เอาดิ โดนสองดอก เสือกกูไม่ดิง มาแล้ว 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 อ๋อ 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 ฮึ นี่ครับ 21 เอ้ย 22 ตาย 15 เก่งพะล่ะ เชี่ย ตายเก่ง รู้สึกกูจะตาย ความรู้สึกของผมนะครับ ตายเยอะกว่าคิวมาก คิวน้อยกว่าตายครับ ตายเยอะมาก นี่ ดูจุดขีดนี่ อายเขาบ้างไหม ได้ 17 ตาย 4 เรายศอะไรแล้ว ได้ดังเยอะ มึงตายเยอะกว่า ระเบิดไปแดก ว้าย เชี่ยแล้ว ไอสัตว์ระเบิดตัวเอง แอะแอะอย่าแอบ อย่าแอบนะครับ อย่าแอบนะครับ นั่นนะ อย่าแอบ อย่าแอบ อย่าแอบนะครับ นั่นนั่นนะ จะแอบผมเหรอ เฮ้ เฮือก เฮือก <laughs> จะมีดหมอฟันกูเหรอ เฮ้ เดี๋ยวก็จะได้ครบคิว 140 นะครับ ฝั่งเรา 173 ฝั่งมัน 102 ครับ 178 แล้ว เอ้ย 138 แล้ว เมื่อกี้พูดผิด ฮัลโหล ไปละ เดี๋ยวโดนฟัน อีกตัวเดียว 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 นี่แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ จบไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนละอีก 5%